ໂອເຄ ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ສາລະວັນປາກ ໃຈກາງເມືອງສາລະວັນ ຈຸດແລນມາກ ມີຄາເฟ่ອເມຊອນ ມິນິມາດ ຮ້ານອາຫານ ຄົບ ຕອນນີ້ເຮົາຈະເດີນທາງ ອ່າ ໄປທີ່ສະຫວັນນະເຂດເນາະ ໂດຍຜ່ານເສັ້ນທາງ ຕຸ້ມລານ ທ່າປາງທອງ ນີ້ເປັນປ້າຍ ສະບາຍດີສາລະວັນປາກ ທີ່ ສາມສິບ เดือน หก ต้นเดือน เจ็ด ช่วงนี้ฤดูฝน บางครั้งบางบ่อนก็สิมีฝนริน เป็นหย่อมๆ ตัวนี้ก็แม่นอ่าคิวรถของแขวงสาละวัน คิวรถไปใต้ไปเหนือ เห็นอยู่แถวนี้ เราจะใช้เส้นทางอ่าทางไปชายแดนละไลเลี้ยวขวา ตัวนี้เป็นวงเวียนก่อนเข้าเมือง เดี๋ยวเลี้ยวขวาไป เส้นทางนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ เลาะเลยไปตามสันภู สันภูระหว่างสาละวันกับสะหวันนะเขต แต่ว่าเคยไปหลายเทื่อแล้วก็บรรยากาศดีดีดีหลาย เดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง โอเคเนาะ หลังจากมาฮอดอ่าสามแยก ตุ้มลาน และก็ตะโอย เราก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา เส้นทางก็เป็นบางจุดที่กำลังปัวแปลง แต่ก่อนก็ทางดีเลยแหละ แต่ปัจจุบันนี่ก็มีจุดขาดจุดเพไปนะ แต่ว่าก็ดีกว่าดีกว่าทางอ่าออกไปนาปงหลายเนาะ เป็นทางที่แบบว่าแล่นสะดวกก่อน นี่บรรยากาศเส้นทางระหว่างสองฟากทางกับสวยงาม ได้เห็นอ่าเมฆหมอกนิดๆ ทางเข้าเมืองตุ้มลาน ขี่สื่อมาฮอดสามแยก แต่ว่าเฮาบ่เข้าเฮาสิเลี้ยวขวาออกไปใส่ท่าปางทองสะหวันนะเขต ตอนนี้เฮากายอ่าตุ้มลานมาเนาะ ซึ่งผู้ทางหน้านี่ก็เขาเอิ้นว่าผู้อ่าผู้โฮงเนาะ ผู้โฮง ເປັນພູທີ່ສູງໃນຈຸດນີ້ເນາະ ອ່າ ເຊິ່ງຫຼາຍໆຄົນກໍອາດຈະເຄີຍເຫັນໃນຣີວິວເນາະ ມີອ່ານ້ຳຕົກຂະໜາດໃຫຍ່ເນາະ ຂຶ້ນໄປນັ້ນກໍຊິເປັນອີກທິວທັດໜຶ່ງເນາະ ທັງເມກທັງໝອກ ມື້ໜຶ່ງສາມສີ່ລະດູເນາະ ກໍເຫັນອ່າທີມງານ adventure ຂອງຂອບເຂດນີ້ເຂົາເຈົ້າຂຶ້ນໄປຢູ່ເນາະ ພູໜ່ວຍນີ້ເຂົາເອີ້ນວ່າພູໂຮງ ເປັນທາງຕໍ່ເຂດເນາະລະຫວ່າງເມືອງຕຸ້ມລານກັບທ່າປາງທອງ ຕອນນີ້ວິວໂຄດດີເລີຍຕອນນີ້ ເດີນທາງສາຍນີ້ກໍທຳໃຈແດ່ຈັກໜ່ອຍເນາະ ຫ້ອງນ້ຳບໍ່ມີ <laughs> ຫ້ອງນ້ຳອ່າສາທາລະນະໄດ້ເລີຍ ງາມພູຜາປ່າດົງ ເສັ້ນທາງກະດີ ຖືວ່າສວຍງາມ ເຊັດຝົນມາແລ້ວ ປອກແປກປອກແປກ ນີ້ກໍຮອດເມືອງທ່າປາງທອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ທ່າປາງທອງກໍເປັນເມືອງໜຶ່ງເນາະ ເປັນທາງຜ່ານ ລະຫວ່າງອ່າເຊນວນເຂົ້າໄປຫາສາລະວັນ ເປັນອີກທາງໜຶ່ງ ອ່າ ເປັນອີກເສັ້ນທາງໜຶ່ງທີ່ມີລົດບັນທຸກສິນຄ້າເນາະຂ້າມຊາຍແດນໄປທາງອ່າສະໝວຍລະໄລ ກະເປັນເມືອງໜຶ່ງທີ່ເສດຖະກິດອ່າຄຶກຄື້ນເນາະ ມີການຄ້າຂາຍຫຼາຍຮູບແບບ ກະແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວຈຸດເດັ່ນໆກະອາດຈະເປັນເຊກື ເຊກືແມ່ນນອນຢູ່ໃນເຂດອ່າທ່າປາງທອງ ໂອ້ຍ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 ໄກ່ຕອກໄກ່ຕອກ Hello ໂອເຄ ຕອນນີ້ກໍຮອດອ່າສາມແຍກເຊບັງນວນ ໄປຊ້າຍກະ สิไปปากเซเนาะ เลี้ยวขวานี่แม่นออกไปสะหวันนะเขตเนาะ เส้นทางก็คือหลายๆคนได้เห็นนั่นแหละเนาะ ทางสะหวันนะเขต เลขที่สิบสามใต้เส้นนี้เนาะ จากนี้ไปก็บ่ได้รีวิวหยังหลายดอก จากนี้ไปก็บ่ได้รีวิวหยังหลาย เพราะว่าหลายๆคนก็คือสิได้เที่ยวดูแน่ เดี๋ยวสิถ่ายวิดีโอเป็นบางจุดบางบ่อน ให้เบิ่ง ไปชมกันเลย อ่าฮอดสะหวันนะเขตแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงสามสิบ หลังจากออกมาแต่สาละวัน สองโมง ประมาณบ่ายสองโมง ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามหาสี่ชั่วโมง กะโดยรวมเส้นทางกะคือดังที่เห็นเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าคลิปหน้าเนาะเฮาสิไปไส ฝากติดตามแหน่เด้อ